ไป เอฟ ซี ตัวยงเนาะค่ะเพิ่นมาหาป้าแตน สวัสดีค่ะ
เออขึ้นมาฮอดแล้วเนี่ย ครับผมสวัสดีแม่
ยาย ยายเพิ่นลงบ่ได้
พี่การ พาเพิ่นลงบ่ได้
ยาย
หาเรื่องว่า ลุงพลเพิ่นยากบ่อยากนั่นเพิ่นดอกบ่อยากกวนเพิ่น
อยากมาหาบ่ค่ะ
ครับอยากมาหาเพิ่นมาเตางอยอยากมานี่
มาแต่ไสคะคุณยาย
มาแต่อากาศอำนวย
มาแต่อากาศอำนวยบ่ค่ะ มาแวะเตางอยหรือยังคะ
มาแวะเตางอยแล้วก็แวะมานี่
ค่ะโอ้คุณยายอยากมาเนาะ
ถามคนขึ้นมา ครับ
เอฟ ซี ตัวยงเลยเนาะ <laughs>
เออ เพิ่นยากครับเบิ่งเบิ่งแล้วเพิ่นเมื่อย
คนจักไปทางไหนล่ะ
ก็ย่าเพิ่นดอก
ขอบคุณหลายๆนะคะคุณยายอุตส่าห์แวะมาเนาะค่ะ อยากมาหาเนาะ
หามาเห็นในเลยล่ะ เพิ่งแต่ออกโทรทัศน์
นั่งรถมาเมื่อยบ่ค่ะ
บ่บ่เมื่อยล่ะบ่ไกลพากันมาเซาเตางอยนี่
ใจใจเนาะ ใจใจเฮาสู่เนาะค่ะ
ใจจังมาเห็น
ค่ะ มื้อนั้นก็มาจากระยองมาจาก
โอ้มาแต่ไกลขนาดเนาะ
มิ เก้าสิบแหละค่ะมื้อนั้นก็มาค่ะ มาแปดสิบหกเก้าสิบมาเบิดค่ะ คุณยาย ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ
โชคดีแล้วล่ะเด้อ
รถยังเยอะอยู่นะคะ วันนี้รถเยอะอยู่ วันนี้วันที่สองนะคะสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ผู้คนเดินทางกันมาอย่างหนาแน่นเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ค่ะ มื้อนี้วันที่สองนะเพื่อนอยู่บ้านนะคะสามสี่ห้าน่ะ ไม่อยู่บ้านนะจ๊ะ นี่ค่ะ สามสี่บ้านนะบ่ สามสี่ห้าบ่อยู่บ้านนะคะ พี่น้องค่ะ คนก็ยังมาหลายอยู่นะคะ วันนี้มาเก็บตกบรรยากาศ วันที่สองนะคะ วันนี้มีจุดคัดกรองด้วยนะ จุดคัดกรองด้วยนะคะ วันนี้ ค่ะ วันนี้มีร้านขายของเยอะมากนะคะ วันนี้มีร้านขายของเยอะมาก โอ้ยเราไป ดูหมักสตอเด้อพี่น้องค่ะ อู้สตอมาจากไหนคะ มาจากนาราธิวาสนะคะ เมื่อวานคนเยอะมาก เหรอคะ ยิ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยวันหยุดอ่ะคนจะเยอะมาก แค่นี้ไม่พอขายอ่ะเอามาอืมขายดี ซื้อค่ะ เมื่ออาทิตย์ก่อนก็มาจาก มาจากอะไรนะนาราธิวาสเหมือนกันนะคะ แป๊บเดียว มีสตอมีเงาะมีทุเรียน แป๊บเดียวหมดค่ะ วันหยุดเนาะมันเป็นวันหยุด
สิบล้อมาแล้วเขาขาย
ขายเป็นรถอย่างเงี้ย
เพราะเป็นวันหยุดอ่ะขายดีมากเสาร์อาทิตย์อ่ะขายดีสุดๆอะค่ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอะไรนะ วันนี้พรุ่งนี้สามเนาะสี่อ่ะจะวันหยุดอะค่ะค่ะสี่จะวันหยุดค่ะ ขอให้โชคดีนะคะขายดีๆค่ะ วันนี้วันพุธค่ะ
ขายดี
พี่เอามาเยอะไหมอะคะ ค่ะ วันหยุดให้รีบมาแต่เช้า มาจองที่ค่ะ ถ้าเราแบบไอ้นั่นอ่ะจะขายดีมากข้างในนี่ก็จอดได้นะคะเข้าไปจอดหลบได้
ไม่พี่ก็จอดขายของนี้
อืม ใช่
ไม่ วันอาทิตย์อะมีรถทัวร์มาลง
รถทัวร์ใช่ค่ะเมื่อวานก็มีมีค่ะมี
มี ครับ
รถทัวร์นะคะ
เขามาพระป่าครับ เขาแวะมาครับ
เมื่อวานก็มีรถทัวร์
เขามาวัดป่าที่บ้านขัวสูง ครับเขามาทำบุญที่นั่น
ใครมาก็แวะอุดหนุนพี่เขาได้นะคะพี่เขามาไกลนะคะสนับสนุนกันนะคะช่วยกันซื้อค่ะ อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นวันอาทิตย์ครับ
สาวๆเยอะ
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วอ่ะคือ ครับมีกองยงก้องยาว
โอ ยยายจำลองกับยายถอนถึกลุ่มขนาดพี่น้องเอ้ย ค่ะ วันนี้ครึ้มนะคะวันนี้
นะคะพ่อยายขาดทุนมาแล้วเมื่อวานเนี้ย
ปาตี
เมื่อวานช่วยยายซื้อหน่อยนะคะ เอฟ ซี ส่งต่างประเทศส่งทั่วโลกทั่วไทยค่ะ
โอ้ย สะพอพลหมานเนาะบักยานี่ <laughs> อันพี่เสื้อขาวนี่เพิ่นมาจากอากาศอำนวยนะคะพี่น้องพาเพิ่นพาอัน พาแม่เพิ่นมานะคะเพื่อมาอยากมาถ่ายรูปกับป้าแตนป้าจำลองป้าถอนนะคะ
คุณทานได้คุณยาย
เห็นตัวเป็นๆแล้วเนาะค่ะคุณยายอยู่ในรถอ่ะท่านเดินไม่ได้อ่ะ ไปถ่ายรูปกับไปถ่ายรูปหน่อยเร็วป้าถอน
ถ่ายรูป
เออแกอยากถ่ายรูปด้วยแกลงแกเดินไม่ได้ เอฟ ซี ตัวยง
จ้า
อืม นี่นะคะ
จะยี่สิบบาท ผ่านผ่านผ่าน
มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง
ไก่เนาะ เอา
<laughs> ซอย
บ่เอาเส้นหมี่บ่
ขนมจีนเพิ่นนะคะเมื่อกี้ถูกเหมาเบิร์ดเดย์พี่น้อง
บ่เอานมจีนบ่
ค่ะ
คุณพี่ เส้นแห้งเอาไหม
ค่ะ
เป็นถ้วย สามห่อร้อย
กสิบรรยากาศประมาณนี้นะคะ
เอาดีนะอันนี้อร่อยหนึ่งนะอันนี้
ฮะหมานอีกแล้วยาย
เอาอะไรเลย
แม่ส้มตำร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวพี่
ค่อยมึนนะนี่
<laughs> โอ้หมานอีกแล้วหมานแต่เศร้าขนาด
มะเขือเทศไม่มีนะอู้สุดยอดเลยยา
โอ้ยพี่น้อง
ผงชูรสก็ไม่มีใช่ไหมร้อยหนึ่งมีอะไรนะ
ผงชูรสก็ไม่มี สุดยอดเลย
โคกนี้ โคกนี้เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาทนะคะ ขอบพระคุณนะคะ
พี่ พี่มาจาก
ขอให้
อากาศอำนวยใช่ไหมคะ
สุขภาพแข็งแรง
ครับ
ตลอดกาลนาน
เจ้าเห็ดใจค่อยเมื่อวานนี่บอเจ้าจะให้โคกละร้อย
สาธุ
เนาะ
เมื่อคืนนี่เมื่อย
ว่าสิบอกขายแล้วนะยายลองมือนี่ค่ะ
เลขกบทู
พี่เป้นั่นแหละให้หลอกมาหุ้งอยู่
โอ้ยฮันสั่นกับสิบดนั่นน่ะ
เต้นก็เต้น
เร็วๆยาย อันนี่เด้แม่ใหญ่เราถ่าถ่ายรูปน้ำอยู่รถเด้
ค่ะจะร้องเดี๋ยวไปถ่ายรูปน้ำยายนะเฮานะ
เราเราย่างบ่ได้เนาะเราอยากถ่ายรูป
แมนครับ
เราอยากมาเนอะเหอะ
น้ำเอออยากมาแห้งเขียวลูกเขียวหลานมาเนาะค่ะ
ก็จะไปวัดภูผาแอกครับเนี่ย
ขึ้นไปถึงนี่แล้วรถ
ค่ะ
นี่บอกนี่ว่ามันที่ไม่ประตูโค้งนี่บอกครับ
ขึ้นไปเด้อ ค่ะ
ค่ะมีประตู
เข้าไปเลยนะ
เข้าไปแล้วก็ขึ้น
โค้ง
ย่างขึ้นไปเลย
ไปจอดเพิ่งแต่ว่าทำนะมันไกลได้
บอก ต้องหาหลวงพ่อที่เขาจะสาบานนะ
สบายไกล
อ๋อเขาเขาอยู่ข้างล่างกันนะ
โอ้ย ปีนเขาได้ค่ะ อันนั้นนะคือปีนเขาขึ้น
อ๋อ อ๋อที่อยู่ข้างหน้านะที่มีศาลานะที่ลุงพลกล่าวนะ
ค่ะ คือปีนเขาค่ะ
โอ้ยบอกว่ามัน
อันนี้
อ่ะร้อย
มันมันหนึ่งหนึ่งร้อยบาท
โอ้ยเอา
ยายเพิ่นอยากให้ไปถ่ายกับแม่เพิ่นแน่แม่เพิ่นอยู่ในรถไปเร็วๆไปเร็วๆไป
ไปไปถ่ายรูปน้ำยายไป
โอ้ยบริเปรียบเลยเดี๋ยวนี้นะแค่นี้นะผม
ค่อย
อะไร
ไปเร็วๆเร็วๆ
ส้มตำส้มตำ
ไปถ่ายรูปยายแม่ใหญ่เราอยากถ่ายรูป
เอาโลด
โอ้ยตามไม่ค่อยกินก็ได้ดอก
เออตำไปฟรี
โอ้ยเนาะ
นี่นี่ได้บัตรเตางอยมากเลยเนี่ย
เร็วๆ ค่ะ
เจ้านี่ก็ได้
เดี๋ยวคุณยายมันอยู่ในรถเพิ่นลงบ่ได้เพิ่นอยากถ่ายรูปน้ำ
คนดึงดารา
เนี่ยนะคะแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ป้าถอน
ป้าจำลองค่ะ คนนี้ป้าจำลองป้าถอนกำลังมา
สวยเนาะคุณยายนี่เนาะ
น่ะ
ถ่ายรูปคุณยายหน่อยค่ะ
เอฟ ซี มีทั่วโลกได้พี่น้องเอ้ย
ต้องอย่ามา
เอฟ ซีมีอยู่ทั่วโลกค่ะมาจากอากาศอำนวยที่คุณยาย
เอฟ ซีอากาศ อำนวยนะครับเนี่ยอากาศอำนวย บ้านลุงพลนะครับเนี่ยอากาศกับวานอนติดกันนะครับ
เขารถเลยบอก
อ่ามา
หันหน้ามาหันหน้ามา
ซีเอสห้าครับ ซี เอสห้า
โอ
อ้ย่าชนกันเด้อ
ย
รถอย่าชนกันเด้อ โอเค โอ้ได้ภาพเยอะมากเลยขอบคุณมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณคุณยายแข็งแรงขนาดอยู่เนาะค่ะเพิ่นก็ได้
อาจจะลุงพล ครับ แม่แข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้ครับ
ค่ะ
คนสวยอยู่ละอย่าโล
แต่เพิ่น ยัง
สวยหันยางบ่ได้
ค่ะ
ตาที่การคันจะเกิดมา
กระซ้างค่ะ ลูกหลานพาไปอยู่ค่ะ ไปไสก็ได้เนาะค่ะ <laughs> อยากไป
อันนี้ขึ้นไปดงหลวงบ่
ค่ะ อันนี้ไปดงหลวงค่อนข้างไกลประมาณสักเจ็ดสิบกิโลมันภูเขาค่ะ ไปแวบวับแวบวับแต่สวยมาก
ครับ
วิวสวยมาก ค่ะ
นี่ขนาดมาเนี่ยก็ยังสวยเลยเนาะ
ค่ะ แต่ตรงนี้สวยมากแต่ไกลค่ะ อืม
เคยบอกว่าอันคนเอาจะถ่ายรูปของเราแน่เรา
เออที่บ้านเดียวกัน
เออนี่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นอันสนิทกันเออค่ะ
ครับ ผมนี่เกรงใจเลย
แมน
แกงคอยจะไปจัดการ
ครับอ่าบรรยากาศครับ
น่านเห็นบ่
ไทยบ้านเดียวกันวานอนกับอากาศติดกัน
<laughs> ข่อยบอกแล้ว เห็นบ่ข่อยบอกแล้วว่าต้องสองคนนี้
ต้องมา
บ่ได้ยากอยากถ่ายดอกเพิ่นว่าอยากถ่ายอยาก
ค่ะ อยากถ่ายค่ะ
ครับครับ
อยากถ่ายเดี๋ยวเพิ่นสิบ่อยู่บ้านสามสี่ห้าหกนี่ค่ะเพิ่นสิไปกรุงเทพค่ะ
แมนแมนครับผม อ๋อเพราะว่าโชคดีนะ โชคดีผมซื้อมะพร้าวมาให้เพิ่นอยู่
ค่ะยาย ยายเพิ่น อันนั้นค่ะเนี่ยยายเพิ่นอันนั้นกันอยู่ค่ะ
ครับ เพิ่นมามะพร้าว
ถ่ายสกลหนูก็อยากให้หนูก็อยากให้ยายได้ถ่ายคือกันเนาะมาฮอดแล้วนะ
บ่คิดว่าสิได้มานางเลยบ่คิดว่าสิได้มาเห็น
ค่ะ
โอ้บุญหลาย
เต็มจอเลยจิ๋ว
เดี๋ยว
ยากเพิ่นบ่บัด
บอค่ะเพิ่งกำลังมาค่ะ นี่
เย็นช่วยช่วยพี่น้อง เออเอามาโหลด โอ้ไปซื้อมาทำไม
ภาพนี่สวยมากเลย
เปลี่ยนสีได้ไหม
ป้าเนี่ยผมได้ภาพนี่สวยมากเลยเมื่อกี้ที่ตาถ่ายนะ
ไหน
นี่ สวยมากเลยภาพเนี่ยเราสองคน
เป็นตาอยู่บ่อีหลาไปแต่เพิ่นสิมาอยู่บ่
เพิ่นยุ่งอยู่มันบอก
กินข้าวอยู่เดี๋ยวก็มามา
เออถ้าเพิ่นเพิ่นยากก็
เพิ่นอยากได้รูปกับตัวเองนั่นแหละยายก็น่ะ <laughs> เอฟ ซี ตัวเองดังทั่วโลกเนาะ <laughs> ป้าถอนป้าจำลองค่ะ คลิปนี้พี่เป้ขอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
อากาศอำนวยทุกคนอากาศ
ลุงพล มาหาคุณยายนะคะเพิ่นย่างบ่ได้พี่น้องอยาก เอฟ ซี ลุงพลลุงพลมา
ครับ
ถ่ายรูปกับ
เนี่ยแต่อากาศ
ค่ะ
ก็เบิดแล้วเนาะ
เหนื่อยน้องพลเนาะสู้ๆเด้อน้องพลเด้อ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ตลอดอยู่กรุงเทพ ก็คอมเมนต์ให้ตลอดเลยครับอยู่ข้างลุงพลแหละ เอฟ ซี นะครับขอบคุณได้หลายครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
พักผ่อนได้เด้อ
น่ารักขนาด
ครับ
เพื่อ
ครับ
กินข้าวอยู่แล้วนี่
กินเออกินข้าวหลายๆแล้วหุ่นใหญ่อยู่ใครอยู่ครับครับ
เราเรากินข้าวอยู่พอบรรยากาศ
นี่จะผู้ที่ตามไป
ออกมาดิกันนี้
ตามนะครับของ ช่องมันดูนะครับ
กลับไปกรุงเทพผมก็เพิ่งมากรุงเทพเมื่อเช้าเนี่ย
เดินถ้าคนพวกนี้
ครับ ก็เลยพาแม่มาเมื่อวานตอนนี้แล้วก็เขาจะมาบุกไก่เลยวิ่งลงมาเลยนะครับ
โชคดีขนาดนี้เนาะคนดวงดีเนาะ
มาจากคนครับเนี่ย
มา
สิไปใช้ต่อบัดนี้สิไปใช้ต่อบัดนี้
สี่คนจ้ะ บ่ได้ไปใส่สิกลับเลยมาหาลุงพลนี่นะ
ขอบคุณมากครับ
อืมนะให้โชคดีให้ดวง
อันนี้ ได้รับทุกคนนะครับเด้อ
ดีหลายๆเด้อ
มาเป็นไอ้
ถือก็มีบ่หวยว่านเนี่ย
มาเป็นคนขับรถให้ครับ
บ่ แฟน
คนละครับคนละครับ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ
เออแม่ขอบคุณหลายๆเลยนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิมาใหม่เด้อ
สองตัวล้วนๆเลยวันที่หนึ่งว่านนี่
เออขอบคุณให้ตลอด
คนละครับคนละครับเป้
ผมจนเฮบอกเลขหยัง
ตามร้อง
เลขแบบนี้ออกแบบนี้
ถ้ามีโอกาสไปเพื่อนๆกับแม่เรียนอยู่
ไม่ใช่ที่ผมเก้าเจ็ดเก้าถ้าเป็นผมเจ็ดสิบเก้าแล้วมันออกกลับแต่มันอยู่เชิงเบิร์ดเก้าหาตัวมาได้นั่นเลยไผสิไปซื้อ
ไปซื่อๆเนาะ
มีคนบ่อวินถึงสิบใบหกสิบล้าน
เขาก็ยังมาผีบ้าบ่ถึงเลขรางวัลที่หนึ่งนั่นเก่าเก่าจะเท่าใดปีก็มาถึงคนเดียว ก็ดวงดีขนาดลุงพลเลยดวงขึ้นเนาะอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
ครับ สี่สิบห้าครับย่างสี่สิบห้าตอนนี้ครับครับ
โอ้ เอาโชคดีโชคดี กลับก็เด้อ
ใกล้ๆกัน
ครับผมขอบพระคุณ
ขอบคุณหลายๆ
มาเห็น
มาก
ซื้อ
ตัวจริงแล้วบ้านี้
ครับ
ซื้อกับข้าวมาให้แล้วใหญ่ได้เพิ่นว่าน้ำบริสุทธิ์มาได้กับข้าวมาให้
ครับครับ
เห็นแต่ในโทรทัศน์เบิ่งขนาดนี้ลุงพล
คนไล่อยู่
ครับขอบคุณครับ
นะครับ
นี่แหละแฟนคลับเลยนี่
อากาศอำนวยเด้อ
ครับ
มาได้อากาศอำนวย
ก็มานอน
โชคดีนะครับ
จ้า
พักผ่อนเด้อคนเด้อ
ครับผม
เอ้ย
รู้แล้วรู้แล้ว
ใจเย็นๆ
เพิ่นอยากพ่อขนาดเมื่อวานนี่หมานอยู่บ่ล่ะลุงพลน่ะ
ใจเย็นๆ
นะ
หมานอยู่บ่
โบครับไม่ได้เช็คไม่ได้ตรวจ
เหนื่อยเนาะ
<laughs> ยังไม่ตรวจลุงพลยังไม่ตรวจรอลุ้นอีกต่อไปนะคะ
<laughs> ทุกคนจะเหนื่อยเนาะ
คือจะ เมื่อคืนกับว่าเลยนอนกันตีสองกว่า
ครับ คนนั่นทั้งวัน
ตื่นกับตีสี่
สู้ๆครับลุงพร
ลุงพลไปวัดไหนต่อนี่เฮา
นอนสอง อ่า ไปโรงเรียนกกตูมไปวัดเลาะไปครับ เบิดหมองใดก็มองนั่นล่ะ
เนาะเลาะไปเรื่อยๆเฮามื้อนี้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอตามไปเนาะ
ขอบคุณค่ะ